3คะแนนครับสุดยอดมากครับ
ลืมกดอัด
พอปิงเปิดมาเลย
อ่ะเสียลืมกดอัด
สีขาวครับ3คะแนน
เมื่อกี้3แต้มเลยพ่อยิงลงแล้วพ่อกด พ่อเขามาดูแล้วคลิปไม่เจอ
เปิดบอลขึ้นมา ด้านซ้าย คืนบอลถ่ายบอลขึ้นมาด้านขวาโยนบอลไปตรงกลางเป็นเคาะหนึ่งทีขึ้น ไม่ถึงครับสั้นไปต้องแตะทีแท็บทีแท็บไม่ลงอีกที rebound ได้ ยังไงพอโบขึ้นมาตรงกลางขึ้น สู้ตรงกลาง2คะแนนตรงนี้ครับ
น่าจะกินเยอะไป
ส่งขึ้นมาทางด้านซ้ายขึ้นมาทางพอปีทีหนึ่ง ข้ามไปทางขวา
จบเลย
ยังไงคืนไปตรงกลางอีกทีหนึ่งครับผม
สล็อตซิกมาอัด
กลับไปที่ขวาอีกทีหนึ่งส่งยังไงไหมเลี้ยง
ทองของมี
ยังไม่ขึ้น
เงินทองของมีค่ามีค่านี่ก็เจล
ส่งมาที่เบลพอเบล ส่งมาทางด้านซ้าย
ไม่ ใช่
มาจอกขึ้นเอง
มีค่าแบบ
มาจอก ไม่ลงครับผมยังเก็บบอลได้อยู่เพราะเบลเก็บบอลได้ครับสีขาว อ้าว สีดำส่งเข้าครับ ยังไงเลี้ยงบอลมาตรงใต้เส้นคืนบอลมาตรงกลาง ด้านข้าง โอ้ไม่ลงอีกสีขาวก็ปีเก็บบอลได้
มาติด
ลงมาที่ปอจ๊อกขึ้นไปทางด้านซ้าย
อ๋อ
ข้ามไปทางขวาอีกทีหนึ่งคืนบอลมาที่ปอปิงตรงกลางส่งไปด้านซ้ายอีกทีหนึ่งออกมาข้างนอกคุณพ่อ สูงขึ้นฟิกโลไม่ลงครับ ลากบอลขึ้นมา
ลืมอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อาทิตย์เปียงอาทิตย์หน้าคูเปอร์เศร้ามาก
หนึ่งสองไม่ได้ฮึบสามคะแนนอีกรอบนึง
พี่
สั้นไปนิดเดียว
คุณอาทิตย์หน้าคูเปอร์เศร้ามาก
rebound ได้คืนบอลขึ้นมาตรงกลาง
หัวหน้าหมวดเราเขาให้ไปเราบอกเราตาม
ลากบอลขึ้นมา ลากบอลขึ้นมามีเพื่อนไหมมีเพื่อน
ขาไปไม่เราต้องไปคนเดียวแบบหน้าแล้วก็อยู่กองเราอีหมวดคนเดียวอะ
มีแล้วหนึ่งสองสามขึ้นเลย เกือบลงครับพอปิงเก็บบอลได้อีกที ขยันสุดๆฮึบ
ไม่ไปคูเปอร์บอกไม่เอาคูเปอร์บอกไปก็ไปของมันเลย
ยังไม่ได้ครับโดนบอลเก็บบอลคืนไป เป็นฟ้าครับ
วันนี้
บอลข้ามขึ้นมาส่งบอลไปทางด้านซ้าย
เขาชนะเปียงแล้ว
คืนบอลมาเกมออกไปทางด้านซ้ายทีนึงขอสามคะแนนลูก ยังสั้นอยู่ดีครับ
สูงเหรอ
สีขาว rebound ได้
ก็สูงนะถ้าเกิดเป็นเด็กม.1ก็แพทอยู่ไหม
ลากบอลขึ้นมา ต้องไปเลยครับพอปิงได้บอลแล้วคืนกลับไปที่เดิม เลี้ยงบอลไปตรงกลางอ้าว
ทำไมเจ๊ไปลีดเหรอ
อยู่ที่เหลือสีขาวส่งบอลเข้าครับ
เจ๊แข่งโมโนเจ๊ โมโนเหรอ
สีขาวรันต่อครับผมเวลาเดินแล้วครับ
แล้วเป็นบ้านไหน
ดันเข้ามาดันเข้ามาหมุนขึ้นโอ้โหส่งสวยมากเลยมาจ๊อกขึ้นโอ้สุดยอดเลยครับ
อ๋อ
สวยๆ ตัวผมที่เก่ง สีขาวเป็นตัวอยู่
เจไม่รู้แต่พี่เคยขาพลิกแต่ว่า2 เดือนอะ
สีดำ ส่งมาด้านข้าง
เฮ้ยปัน
คืนมาตรงกลางทีนึงก็ หนึ่งสองคืนไปด้านข้างที3คะแนน
เจฝนตก
ถึงไหมเรียบร้อยครับสีดำ3คะแนน เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ทีมสีขาวขอเปลี่ยนตัวครับฝนตกครับ ลุกไม่พอตกด้วย สีขาวเดี๋ยวไปตัว สีขาวยิง3คะแนนไม่ลงครับสีดำเก็บบอลได้ขึ้นมา
ต้องไปเสีย
ไม่ต้องรีบครับเหลือเวลา2 นาที 5 4
เสีย เดี๋ยวต่อไปเขาลงฝัก
3
ประเด็นเขาเสีย
สีดำลากมาตรงกลางส่งบอลไปด้านซ้ายข้างที
ฝั่งห้ามเลยพี่จี
สีดำคืนมาตรงกลาง ยังไงขึ้นไหมไม่ขึ้นแล้วปล่อยบอลมาซ้ายข้างแย่งกัน ไม่ลงครับสีขาว สีขาวพาบอลขึ้นมาครับตรงกลางส่งมาด้านซ้ายคืนมาตรงกลางทีถอยมาข้าง เรียบร้อยเขาปิงส่งมาไปด้านหน้าทีนึง เอา เหลืออีก10 วิยิง3คะแนนไม่ลง rebound ได้สีดำชุดเขาปิงแย่งบอลขึ้นมาชูดเองครับเขาปิงไม่ลงอีก ยังได้อยู่สีขาวเอายิงไม่ถึง โอ้ย ไปครับไป เหลือเวลาอีก2 นาที สีดำ ลากบอลขึ้นมาตรงกลาง ถอย
เสียงวันลิ้นลมอย่างอะ
มา ส่งบอลไปด้านใน คืนบอลมาตรงกลางทีเขาสีขาวขึ้นเลย2คะแนนวางไม่ได้ครับ
ตัว เท่าครึ่งตัวของเจไหม
rebound คืนมาตรงกลางนอกส่งบอลใหม่
วันลิ้นใช่ไหม
ส่งบอลตัดเข้ามาด้านใน reverse ไม่ลงครับไม่ลง
ดีโน่นี่ตัวใหญ่กว่าวันลิ้น
ทีมสีขาวลากบอลขึ้นมายังส่งบอลเข้าไปตรงกลางเขามีส่งบอลออกไปด้านข้าง3คะแนน ไม่ลงครับ
เจฝนตกไม่ฉี่ละ
ไป14ส่งบอลคืนไปผู้ชาย
เจแม่เจต้องไปทั้งสมกรแบบพ่อเจอย่างเดียวแบบไม่ได้เรียนที่จะเป็นของเจรู้สึก
เอา ไม่ได้ เสียเขาเสียแขนมาลูกนี้มาขวา
เรียนหรือยัง รู้สึกจะรู้สึกเบื่อ ว้าว
หมดครับหมดครับผมเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวครับสีดำ ทีมสีดำเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนเลย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสีดำมี 6คนครับ
มาแล้วมาแล้วเจมาแล้วมาแล้ว
พอปิงครับขอบอลครับพอปิง เบอร์อะไรไม่รู้ครับตัวละครลับ เป็นตัวละครลับ มันมี Secret Player ส่งไปด้านขวาสีขาวยิง3คะแนน สวยๆไม่ลงเอายังได้อยู่หมุนซ้ายขวาลูกนี้เขาปิงไม่ลงสีดำ rebound ได้ปาบอลตรงกลางขึ้นมา
เออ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 
ยังได้อยู่สีดำเคาะอีกที1 2เจอเพื่อนไหมเอาเขาปิงตัดบอลมาได้
แล้วส่งให้เขาเอง
ค่อยๆครับค่อยขึ้นมา เหลือ30 วินาที สีขาวขอลองสามแต้มอีกทีนึงบอลไม่ถึง สีขาวเก็บบอลได้หมุนตัวฮุกยังไม่ลงครับสีดำเก็บบอลได้
ไอ้แกไหนมาเล่นแก
เป็นไง เหลือ23 วินาที ลากบอลครับเอาสีดำยิง
โอ้
ไม่ลงครับสีขาว rebound ได้ลากบอลขึ้นมาอย่างเร็ว มาเหลือ15 วิ
ได้เปลี่ยนแล้วตอนแรกนึกว่าอยู่
เหลือ10 วิขอลองสามแต้มหนึ่งยังไงเลยครับไม่ลง สีขาวยังเก็บบอลได้อยู่
ตอนแรกอยู่กับพ่อเจ
ยิงเองสองคะแนน2 1 0หมดเวลาครับผมหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
วันเล่นลงมาก็
8-9นะครับผม
ลงมา